ขุดขุดขุด ออกกว้าง ออกเป็นแบบว่ากว้างๆพร้อม เลิกพอดี เขามีหน้าที่สั่งงานนะคะ
ฟังเล่นนี่เด้เนี่ย
สั่งงาน <laughs> มีหน้าที่สั่งงาน
อย่างเนี้ย
เออ เราจะปลูกต้นกล้วยนะคะ เป็นกล้วยน้ำว้านะคะ จากเพื่อนสาวน้องนุชบุปผามาลา บ้านเขาบ่มีต้นกล้วยค่ะ ก็เลยเอาหนอกล้วยมาได้หนอหนึ่งสิปลูก นะคะ อันนี้เป็น หนอกล้วยสองหนอนี่เป็นหนอกล้วยหอมนะคะอ่ะต้นอาจสิบ่ใหญ่บ่ใหญ่หลายบ่สูงหลายนะคะ กล้วยหอม ส่วนหนอนี่จะเป็นกล้วยน้ำว้าอ้ายคุณผักฉัน ฮะ
ผมรอก่อน
เอออะไรแต่คุณ
ตอบมันนี่
เนอแมนนั่นแหละยะพู เสียง นะ ติดเด้อเดี๋ยวน้ำลูกน้ำเต่า ลูกเต่าได้อยู่อัน เขาได้ใส่ได้กิน เออ แม่ตานี้เอ้ย น้ำลูกน้ำเต่าเด้อ ลูกเต่าได้อยู่ได้กิน พระอาศัยได้ใส่เบ็ดตรงเบ็ดตรง ก็ได้มีต้นกล้วยใส่นั่นไหม โอ๊ย ท้องอีกตีแมวตัวน่ะ เขาต้องแง่ลงบ่ฮะ จะสิได้บ่สิติดบ่ ผู้ใดรู้เรื่องกล้วยผู้ใดรู้เรื่องว่าปลูกกล้วยเนี่ย เราโดนปานใดซัวสิเขาสิรู้ว่ากล้วยติดบ่ติด นะคะ ขึ้นอยู่กับ ขึ้นอยู่กับบุญ
พ่อฉันนั่นปลูกอยู่หลังบ้านคราวเดียวติดแตกหน่อ
เต้โดนบ่หนู
ฮะ
โดนบ่ว่าสิหัวดอกแตกเนาะ
โอ้ยผู้เฒ่าเราปลูกอาทิตย์เดียวนึง
เต้
หู้เลย
จังจะเป็นจังได
ต้นอยู่หลังบ้านนั่นจนว่าได้มันแตกหน่อเป็นอิหยังขึ้นมา
เพิ่น ปลูก บ่ พอรวมๆนี่แหละอ่ะ
ปลูกยาก
บ่เฮ็ดอันนั้นหลายเด้พี่น้องรวมๆเอา กะว่าแล้วก็เคลียร์หม้องนี้กว้างๆ ให้ดินมันพุยๆนะคะเพื่อแบบถ้าเพิ่นอยากแตกหน่อ แตกหยัง โอเคค่ะ ค้นค่ะ ต้นกล้วยนะคะ หดน้ำก่อน อันนี้ละค่ะ
กดใส่มันเลย